นี่คนมาส่งที่ชายฝั่งเยอะนะครับ ที่มาส่งนี่ไม่ใช่ เพื่อให้มันเกิด ความเรียกว่าเกิดบรรยากาศของการนะครับ เรือที่นั่งอยู่นี้อาจจะไม่สบายเต็มที่นะครับ หรือเปล่า ไม่ลงนะครับ นี่ที่จริงอ่ะเนี่ย ไอจะไปโน่นไปนี่ไปนั่นกันนะครับ ก็ไร้ค่าไม่คิดจะมีการท่องเที่ยวทางทะเลสาบในการ สิ่งแวดล้อมนะครับเอา bye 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 คนที่มาส่ง ขลานะครับ ให้เป็นเมืองที่สำคัญ ที่สุดนะครับของการนะครับน้ำในทะเลสาบเนี่ยไม่ท่วมถึงอกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนรอบสาบของเมืองสงขลานะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาท่านสมศักดิ์นะครับตื่นเต้นกว่าใครเลยเมื่อวาน แต่วันนี้เจอเรื่องสีบาสที่ออกไปเที่ยวกันมันต้องเป็น 300-400 คน แล้วก็คิดว่าเรือประมาณนี้ครับ เพียงแต่ว่า ทุกครั้งนะครับ เวลาภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมที่ประมงโพงพางนะครับลงไปทุกครั้งเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้รังเกียจที่จะรื้อโพงพางนะครับเขาคิดก็เลยเขาบอกว่าถ้างั้นก็ต้องกลับมาก่อนโพงพาง แต่เมื่อไหร่ที่ การท่องเที่ยวทางทะเลพร้อมนะครับ ก็จะได้ รื้อโพงพางบางส่วนที่มันเป็นขวางทางล่องน้ำไว้เฉพาะนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ส่งทัพหน้าไปถึงเทพานะครับ แล้วปรากฏเจ้านครมาส่งเสียที่นี่ครับพอมาส่งเสียที่นี่พระเจ้าตากสินพิจารณาความและเป็นนักท่องเที่ยวมาสักเสี้ยวเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็รับกันไม่ไหวแล้วครับ
ไรด้วยครับ
หรือกรม เทพที่รัชกาลที่ 3 แต่งตั้งท่านแม่ท่านนะครับบุญเรียมจึงไปกรุงเทพก็เพราะว่าสมเด็จพระนารายณ์พอมายุติเมืองมุสลิมไม่นำกลับไปกรุงศรีอยุธยานะครับไปเป็นทหารคู่บัลลังก์สมเด็จพระนารายณ์เลยก็ที่ 3 ครับเพราะฉะนั้นเชื้อสายสงขลาในวัฒนธรรมมุสลิมจึงไปมีที่ 4 ไม่มีสายโลหิตครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นน้องต่างมารดาของรัชกาลที่ 3 ความสำคัญที่สงขลาภาคภูมิใจมากอยากจะให้ลูกสงขลาทุกคนได้รู้ว่าเรื่องสงขลาน่ะในประวัติศาสตร์มันยิ่งใหญ่พอมารู้เรื่องเมืองสงขลาก็บอกว่าตายละที่จริงเรื่องบุพเพสันนิวาสที่รองแพงเขียนภาคแรกให้ท่านฟังว่าแค่คว้างข้ามฟากลงสีแดงไปไปขึ้นท่าแล้วก็เดินไปก็จะมีจนถึงชั้นดาดฟ้าเลยครับสักวันหนึ่งอยากให้ท่านผู้ว่าขึ้นนะครับเพราะตรงนั้นเป็นกษัตริย์อพยพมาแล้วก็ให้พี่น้อง มุสลิมอยู่บริเวณในพระมหาพิชัยมงกุฎของฉันฉันจึงให้เธอผู้เป็นน้องมาดูแลครับ คือพูดกับกรมหลวงแต่ก่อนได้มาเป็นหลายครั้งแล้วและตั้งใจจะมาอีกยิ่งมาครั้งไรยิ่งเพิ่มชัยมงกุฎของฉันฉันจึงให้เธอผู้เป็นน้องมาดูแลเห็นไหมครับยิ่งใหญ่มาก ที่จริงรอ6เก้าหรอกครับมันต้องเหนื่อยต้องให้กำลังใจกันครับก็จะต้องเหนื่อยมากในการที่จะนำประเทศนี้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกท่านนะครับเพราะฉะนั้นรอ6จึงมองเมืองศรีธรรมราชครับไปบวชพระที่วัด ตำบลว่าพระตายคือตำบลสมีมาตี้ครับสมีคือพระมาตี้คือตายนะครับพอหลวงปู่ทวดมรณภาพตายที่นั่นที่ตำบลสมีตี้เสร็จแล้วจืดที่จริงแล้วหลวงปู่ทวดเกิดที่ตำบลดีหลวงครับท่านผู้ว่าครับคนที่อยากจะมากราบหลวงปู่ทวดที่บ้านเกิดกันเห็นไหมครับนี่เพชรเม็ดหนึ่งที่ผมถือว่าจีนันด้วยเพราะฉะนั้นเมืองมรดกโลกทุกเมืองจึงไม่เป็นเมืองที่ใครก็อยากจะระเบิดไปทั้งนั้นนะครับนี่คือความสำคัญเป็นเพชรเม็ดที่2ที่ผมอยากจะเรียนท่านผู้ว่าว่าเราก็ที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ล็อบบี้ให้พวกผมเนี่ยไปบรรยายให้ท่านรัฐมนตรีฟังแล้วครับสารของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลมากเลยนะครับที่นี่เป็นเจ้าเมืองนะครับเพราะฉะนั้น พอเชิญกรมหมื่นเกียรติบดินทร์มาเป็นรัชกาลที่3ครับและรัชกาลพัดไปออกโน่นออกนี่ออกนั่นตอนแหลมตะลุมพุกเมื่อสัก30 ปีของโคเปนเฮเกนนะครับของเดนมาร์กมาที่นี่นะครับเป็นราชคันธุกะของในหลวงเพราะยิ่งอยากจะทำให้คนอยากมาเที่ยวสงขลากันนะครับในขณะที่พอระเบิดโลกที่เป็นรักษาดูแลเทศบาลด้วยก็เลย เห็นความสำคัญของนางเงือกที่ดังไม่ว่าจะเป็นที่โคเปนเฮเกนที่ไหนที่มีประมาณ 7-8 ที่ในสงขลาสวยขึ้นที่เกาหลีที่อะไรก็มีว่านางเงือกสงขลามันจึงเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับที่ต้องนอกที่เขาจะมาซื้อสร้างเป็นธนาคารที่เขาสร้างธนาคารของตระกูลขึ้นมา
การท่องเที่ยว ทางน้ำก็มีความสำคัญยิ่งทะเลสาบมันในประเทศไทยมันไม่มีที่ไหนที่เป็นอย่างนี้หรือว่าในโลกเองคงหาได้ไม่ง่ายนักนะครับที่เรามีทะเลสาบแต่จริงๆก็คือสงขลาเนี่ยมีเพชรอยู่เยอะมากนะฮะเพชรมีอยู่จริงนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เราได้เจียระไนนะครับ ให้มันดีนะครับ ก็คงต้องอาศัยเรี่ยวแรงของพวกเรานะ แต่ผมฝากพวกเราว่า เวลาคิดอ่ะมันก็คิดได้เยอะแหละ แต่ว่าเวลาลงมือทำเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ง่ายและเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากสิ่งเล็กๆ หยดน้ำ หลายๆหยดจึงจะรวมเป็นลำธาร ลำธารหลายๆลำธารจึงจะรวมเป็นแม่น้ำ แม่น้ำจึงมารวมเป็นทะเล ไม่มีใครที่จะสร้างทะเลได้ก่อนแล้วครับ
ระเบียบเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เดินทางอย่างมีความสุขท่านนะครับ เดี๋ยว คุณนายว่างนะครับ
ผมก็ไปหลายทีไปด้วยกันได้นะครับ
ครับ
ใช่ตั้งใจอยู่เมื่อวานนี้เอง
ครับครับ สวยครับสวย
ถามรูปถาม
มีอะไรนี่มีคนอยากรู้เรื่องนี้ผมพร้อมก็มีรูปประกอบหมดอยู่นะเวลาเล่าให้ดู